อีกหนึ่ง comp ที่เล่นสนุกมากๆในตอนนี้ผมยกให้เป็น comp ของเคใส่ตา Rapid Fire เลยนะครับ feel เดียวกับเคสลินหก snipe ของเซตที่แล้วเลย อันนี้จะเป็นเคแทนนะครับ แต่ว่าเราต้องได้ตา Rapid Fire นะ มันถึงจะเล่นแล้วมันจะรู้สึกสนุกนะครับ ผมเลยเลือกหยิบเป็น Rapid Fire เคสแน่นอนนะ augment แรกนะครับ ก็คือจะทำให้เราได้ตาของ Rapid Fire มานั่นเอง แล้วก็จะไปเล่นเป็นเคตีไกลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตา Rapid Fire ใช่ไหมระยะการตีของตัว unit นั้นมันจะเพิ่มขึ้น สาม ช่องนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้ตีไกลขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเคตีไกลกันนะครับ ตานี้ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าผมเห็นมีคนเล่นไว้แล้วมันเก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันตานี้และนี่เป็นเกมแรกของผมเลยนะ ที่ผมจะลองเล่นนะครับ โอเคก็ต้นเกมผมได้มาเป็นแจ็คสองดาวกับ วายสองดาวนะ แล้วก็ตา Rapid Fire นะครับ เดี๋ยวก็พยายามหาตัว Rapid Fire นะครับ บอร์ดที่จะเล่นจะเป็นหก Rapid Fire แล้วก็สี่ Bastion นั่นเอง ตัวแท้งหลักเราจะเป็นเซจูนี่นะครับ แล้วก็ carry หลักเราจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวด้วยกันเลยนั่นก็คือเคแล้วก็ไอ้เดเวนแล้วก็อีกตัวหนึ่งเซรีนั่นเองนะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้จะเป็น carry backline ของเราเลยนั่นเองนะ แล้วหลายคนที่เล่นมาจากเซตที่แล้วเคยเล่น comp หก snipe เคสลินมาก็อาจจะรู้นะครับว่าสไตล์การเล่นของไอ้บอร์ดแบบเนี้ยควรจะเล่นยังไงนะ นั่นก็คือบอร์ดมันจะรีบขึ้นไปเวลเก้าเพื่อที่จะหาตัว ห้า บาทมาให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นก็คือทำยังไงก็ได้ครับประคองบอร์ดไปให้เราไปถึงเวลเก้าให้ได้ หาตัว ห้า บาทให้ได้ และถ้าเกิดมัน high roll เจอต้นเกมขึ้นมาก็บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยนั่นเองนะครับ แต่มันใช้ดวงนิดนึง แต่คือดีที่สุดคือเราต้องเก็บเงินดีๆนะครับทำ econ ยังไงก็ได้ให้ดีที่สุดเพื่อที่เราจะไปเวลเก้านะ ส่วนในรอบนี้ผมได้เกฟสองดาวนะครับ ได้มาใส่ตา Rapid Fire ดู แต่สรุปแล้ว skill ของเกฟแม่งพุ่งไปเว้ย มันใส่ตา Rapid ไม่คุ้มนะ ผมก็เลยเปลี่ยนครับ เอาเป็นดาเวนที่ได้มาจากในวงแทนใส่ไปก่อนนะครับ เติมไปในบอร์ดแล้วก็เอาไอตัวของไอ ชื่ออะไรนะชาโคเออเอามาใส่ตาแทนนะครับ หวังว่ามันจะไม่พุ่งไปนะ แต่ไม่รู้นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองดู <laughs> ว่ามันจะพุ่งไปหรือเปล่า แล้วคือบอร์ดผมยังเปิดเป็นสี่ Rapid Fire ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ขาดทินเด็ดอยู่นะ หาไม่เจอนะครับ ไม่ออกมาเลยตั้งแต่ต้นเกม ถ้าเกิดได้แบบ Rapid Fire เยอะๆ ช่วงต้นเกมมันก็เก่งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มี damage จาก Rapid Fire อ่ะ เพราะว่ามันจะตีเร็วใช่ไหมและ damage มันก็จะมาไวนั่นเอง มันจะทำให้เราเก่งมากๆในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่อง item เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ตั้งแต่ตัวแท้งเลยนะครับ ไอตัวที่ควรจะมีเลยสำหรับเซนจูนี่นะครับ นั่นก็คือ item ของ Protector Vow นั่นเองนะ หรือไม่ก็เป็น item อะไรก็ได้ครับที่มี tear เป็นส่วนผสมนะ เพราะว่าไอความสามารถของเซนจูนี่มันจะ stun ได้นั่นเองนะครับ ยิ่งเรามี item ที่ใส่ mana ให้มันเยอะมันจะทำให้ cast ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ ก็แนะนำนะครับ ควรจะมีนะหนึ่งชิ้นนะครับวาวก็จะดีสุดนะ หรือไม่ก็เป็น Redemption อะไรพวกนั้นก็ได้นะครับลองลงมาเลยที่ควรจะมีให้ก็คือตัวของเซรีนั่นเอง แต่ว่าจะแนะนำก่อนว่าบอร์ดเนี่ยมันจะเปิดสาม Exotic ใช่ไหม เราก็ต้องดูนะครับว่า item Exotic อ่ะมันสามารถเล่นกับตัวของเซรีได้หรือเปล่า มีโฮโลโบหรือเปล่า หรือมีอะไรที่เกี่ยวกับ damage กายภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีผมจะแนะนำสามชิ้นเลยนั่นก็คือคุณซู ไอ อี แล้วก็อะไรก็ได้ครับอีกชิ้นหนึ่งนะ แต่ว่า ถ้าเกิดแบบมีไอเทม Exotech ก็ใส่ไอเทม Exotech เป็นกุซู ไอ อี นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้ครับ damage อะ Deathblade ก็ได้ จี เอส ก็ได้อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลยและอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีของเลยนั่นก็คือเดเวนนะครับ มันจะเป็นสาม carry หลักที่ผมพูดไปตอนแรกใช่ไหมเดเวนผมจะแนะนำว่าควรจะมีเป็น Guard Break โชจินแล้วก็ ไอ อี นะครับสามชิ้นนี้เลย หรือไม่ก็ ไอ้ Last Whisper โชจินแล้วก็ ไอ อี ก็ได้นะครับ ส่วน Renekton เนี่ยที่ผมจะแนะนำจริงๆเลยควรจะมีนะครับ เป็น สาม ชิ้น บี เอส เลยนั่นก็คือตา Rapid Fire ที่เราจะใส่ให้ Renekton นะครับ แล้วก็ คิว เอส กัน ซี ซี และอีกชิ้นหนึ่งก็คือ เอช โอ เจ ดูดเลือดนั่นเองนะครับ ก็คือ สาม ชิ้นเนี้ยมันจะทำให้ Renekton เรากลายเป็นปีศาจแบบเต็มตัวเลยนั่นเองนะช่วงท้ายเกมนะครับโอเคก็อธิบายไปหมดแล้วนะเรื่องไอเทมแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำไอ้ augment ที่ควรจะมีนะครับ อันเนี้ย augment ที่สองเห็นไหมสังเกตนะครับผมหยิบมาเป็น augment Fire Sale มันจะทำให้เราได้เงินในแต่ละรอบจากการที่มันจะขโมยตัวใน shop มาให้เราใช่ไหมมันทำให้เราได้เงินเยอะนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกใช่ไหมว่าบอร์ดเรามันควรจะไปเวลเก้าให้ได้มากที่สุดเราให้ได้เร็วที่สุด เราก็มี augment Econ สักชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับหยิบมาเป็น augment ที่สองก็ได้นะและ augment ที่สามจะให้ดีก็คือเป็น augment Combat นั่นเองก็ทั่วไปเลยครับ augment ก็คือตา แล้วก็ augment Econ แล้วก็ Combat นั่นเองนะครับโอเค ส่วนเดเวนตอนนี้ผมก็ได้ของจะครบแล้วนะครับ ได้ ไอ อี มาแล้ว แต่ว่าตานี้ผมทำโชจินให้ตัวของเดเวนไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ ส่วนของ Renekton อ่ะผมจะแนะนำว่ายังไม่ต้องรีบหาก็ได้นะครับไอ Renekton อ่ะสามชิ้น บี เอส ที่ผมพูดไปตอนแรกคือมันจะเป็นไอเทมที่ดีที่สุดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นแบบจริงๆอ่ะเราควรจะทำไอเทมต้นเกมถึงกลางเกมมาก่อนนะครับ อย่างสังเกตนะผมทำเป็นแบบไอเทมให้เซริก่อนไอเทมให้เดเวนก่อนเห็นไหมผมจะยังไม่ได้โฟกัสไปที่ไอเทมของ Renekton นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราโฟกัสไปตรงนั้นเกินอ่ะบอร์ดเรามันจะไม่แข็งเว้ย เราควรจะทำให้ไอเทมให้ตัวที่มันมีอยู่ตอนนี้ไปก่อนในการช่วยทำ damage เพื่อที่จะไปเวลเก้านะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ก็คือเรื่องไอเทมเนี่ยกะดีๆนะครับ ไอตัวของ Renekton อ่ะมันใส่อะไรก็ได้เว้ย ดีก็คือมีดูดเลือดให้มันชิ้นหนึ่งอะครับทุกคน เอช โอ เจ อะไรเงี้ย แล้วก็ไอเทม damage อะไรก็ได้เลย ถ้าเกิดดีสุดก็อย่างที่ผมบอกไปสามชิ้นนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่ควรจะมีเลยนั่นคือตา Rapid Fire นะ มันใส่อะไรก็ได้ครับนั่นแหละครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องไอเทมนะ แล้วก็ตอนนี้บอร์ดผมคือเปิดเป็นหก Rapid Fire ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตาของ Rapid Fire อะผมให้วายใส่ไปอยู่นะ ก็เล่นได้แหละ ก็มี damage บ้างถึกบ้างนะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ครับไปให้เวลเก้าให้ได้ไวที่สุด ตอนนี้ผมก็พยายามเก็บเงินมานะ ตอนนี้ก็เวลแปดเรียบร้อยนะครับ ผมจะยังไม่ roll ที่เวลแปดนะ ผมจะ skip บอร์ดไปเวลเก้าเลยนะครับ เพราะว่าเลือดผมมีใช่ไหมผมเล่นได้นะครับ ยังไงก็เวลเก้าได้แน่นอน แล้วทุกคนลองสังเกตความโหดของบอร์ดนี้นะครับหก Rapid Fire เนี่ย ตัวผมมันคือดาวเดียวหมดเลยนะตัว damage นะครับ แต่มันสามารถมี damage พอที่จะชนะบ้านของเวียก้าที่ของไม่ครบก็เถอะแต่มัน สาม ดาวกับไอตัวของชิวาน่า ที่แบบเป็นตัวแท้งทั้งสามดาวมันชนะบอร์ดนั้นได้อะมันเก่งนะเว้ยบอร์ดหก Rapid Fire เนี่ยทุกคนมันเป็น meta เลยนะตอนนี้นะครับ ก็แนะนำว่าลองไปหาเล่นกันดู ถ้าเกิดได้ตาของ Rapid Fire มาก็แนะนำเลยไปเลยครับหก Rapid Fire ยังไงก็ตอบโจทย์แน่นอน โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ใกล้จะขึ้นเก้าได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวหลังคลิปนี่แหละผมน่าจะขึ้นแล้ว แล้วผมก็จะไป roll ดูนะครับว่าจะเจอเคหรือเปล่า เกมจะมาไหมนะครับ เพราะว่า ไอจุดสำคัญของ comp นี้ที่มันจะทำให้เราหัวร้อนเลยนั่นก็คือขึ้นเก้าไป roll หาเคไม่เจอนี่แหละครับทุกคน อันนี้คือสำคัญเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะตานี้ อันนี้ผมรีบที่จะขึ้นเวลเก้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากจะตั้งบอร์ดแต่ผมก็ลืมไป อันนี้คือผมเล่นพลาดไปนิดนึงเพราะว่าผมลืมไปว่ารอบนี้มันรอบ creep นะครับ จริงๆก็ไม่ควรจะรีบขึ้นมาเท่าไหร่หรอก แอบใจร้อนไปนิดนึงนะอันนี้นะครับจริงๆควรจะเก็บเงินไว้ก่อนนะ แต่ก็ยังดีนะครับขึ้นมา roll ก่อนก็มีโอกาสเจอพวกตัว สี่ บาท สอง ดาวได้ก่อนนะ เพราะว่าเซนจูนี่มันก็ใช้ได้หลายบอร์ดเหมือนกัน ส่วนไอเทมของ Exotech รอบนี้ดีนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมผมได้มาเป็นไอเทมฟักอันนี้นะครับ ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ผมเรียกมันฟักนะครับ ก็ใส่ให้เซริได้เลยนะ ก็คือมีไอเทมให้เซริครบเลย สาม ชิ้น ถึงจะไม่ค่อย บี เอส สักเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่แหละครับ เพราะว่าเซริมันควรจะมีแบบว่า เอ้ยมันก็ บี เอส แหละเออสามชิ้นเนี้ยทุกคนจริงๆเซริใส่ ไอ อี ก็ได้แหละ ใส่เป็นลูนานก็ได้นะ เออ อันนี้ก็ บี เอส เหมือนกันนะ ใส่แบบนี้เนี่ยโอเคเลย อ่า แล้วเหมือนเกมมันจะหมาหรือเปล่าครับ เพราะว่าผม roll ไปหลายบาทอยู่ แต่คำถามคือ เคกูอยู่ไหน <laughs> เคกูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยผมหาเคไม่เจอเว้ยเรียบร้อยครับ ตาม step เกมเชี่ยนี่เลยครับทุกคน อันนี้ผมได้ เอช โอ เจ มานะ ผมก็รอเลยครับทำให้เคเลย แล้วก็ระหว่างรออ่ารอเคใช่ไหมผมเอามาเป็นอเฟนะครับ เพราะว่าอเฟมันได้เป็น marksman คู่กับตัวของเดดนั่นเอง ก็เลยเอาให้มันใส่ตาและ Rapid Fire ไปก่อนนะ แล้วก็รอเคมาแล้วเราก็จะไปเล่นเคแทนอเฟนั่นเองนะครับ บอร์ดเราเป็นสี่ Bastion หก Rapid แบบตาม step เลย อันนี้คืออ่าดีอย่างหนึ่งคือผมได้ เอช โอ เจ มาให้เคนะครับ ผมลองดูคนอื่นเล่นมาแล้ว ถ้าเกิดเคมันตีไกลอ่ะ แล้วมันมีโอกาสที่จะพุ่งไปข้างหน้าเว้ย มันมีโอกาสที่จะโดน damage ตายได้อยู่ ก็ควรจะมีดูดเลือดสักชิ้นหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เป็น augment ดูดเลือดก็ได้ แล้วก็ไปใส่อย่างอื่นนะครับ แล้วก็การซีซีนี่ควรจะมีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีคิดว่าอ่าบอร์ดคนอื่นแบบไม่ได้มีซีซีเยอะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ชิวๆเลยได้หมดนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเคใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือผม roll ไปเยอะมากเว้ยผมหาเคไม่เจอสักตัว ไอ้ กูขอแค่เคตัวเดียวอะตอนเนี้ยจริงๆนะ ผมขอแค่นี้เลยเว้ย อยากจะโชว์ให้ดูอะแล้วผมเล่นคลิปนี้ใน stream ด้วย คืออยากจะรีบโชว์เคให้ดูอะที่ผมรีบขึ้นมา สรุปผมหาเคไม่เจอที่มันเปิดสี่ Bastion ไม่ได้เนี่ย บอร์ดผมเลยถึกไม่พอนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือไอเทมแท้งผมไม่ค่อยมีด้วยนะครับตอนเนี้ยมีแค่ Sunfire ชิ้นเดียวเอง <laughs> ค่อนข้างหยาบอยู่นะ แต่ดูความเก่งของมันครับ สามารถชนะบ้านไซเฟอร์ที่แบบกาลิโอสามดาวได้ด้วย คือมันเก่งมากเว้ยหก Rapid Fire เนี่ยมัน feel เดียวกับไอตัวของหก snipe ของเซตที่แล้วเลย แบบสไตล์นั้นเลยทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ มันเก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะชนะบ้านของ Syndicate นี้ได้หรือเปล่านะ และเหมือนจะไหวชิวนะครับ damage เซริกับไอพวกตัวที่ใส่ Rapid Fire นี่คือเท่าๆกันเลยนะครับ เอาอย่างเรื่องนะ แล้วก็ต้นเกมอ่ะเออผมลืมแนะนำไปอย่างหนึ่งว่าเราสามารถเปิดเป็นไซเฟอร์มา cash out ได้นะครับ เออพูดจบอันนี้ผมมีเคในวงแต่ว่าผมโดนตัดไปแล้วช่างมัน เออจะพูดถึงไอ้ไซเฟอร์ใช่ไหมคือเราสามารถเล่นไซเฟอร์ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแล้วก็มา cash out ช่วงประมาณสามขีดเจ็ดหรือไม่ก็สี่ขีดสามก็ได้นะครับ เล่นแบบนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องจำเป็นต้องเล่นแพ้นะเพราะว่ามันจะเสียเลือดเยอะเกินนะเล่นชนะมาก็ได้นะครับเอาเท่าไหร่เท่านั้นนะเกมนี้ผมก็เปิดนะไซเฟอร์นะครับ cash ไปแค่แปดสิบหกเองเห็นปะนั่นแหละก็คือ cash มาเอ้ยเก็บมาเรื่อยๆครับเอา value นิดๆหน่อยๆก็มีผลอยู่นะ โอเคนี่ผมได้เออร์กอดมาแทนนะครับก็เอาไปเล่นตั้งนิดหนึ่งแล้วกัน ผมก็พยายาม roll นะเพื่อที่จะหาเคเจอนะครับขอแค่ตัวเดียวเองเอ๊ะมันหายไปไหนวะ โอเคสักทีนะครับมาแล้วได้เล่นแล้วครับเคตีไกลเดี๋ยวมาดูความโหดมันและนี่ผมมีเป็นไอ เขาเรียกอะไรอะที่มันได้มาจาก hack ระบบ hack ของเซตเนี้ยเออผมได้มานะครับผมก็เลยเอามาใส่ให้เคไปนะความสามารถก็คือมันจะทำให้เคตัวเล็กลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับก็เก่งขึ้นนั่นแหละแล้วมาดูความโหดของเคเรานะครับทุกคนหลังจากได้ตา Rapid Fire ไปตีไกลสามช่องนะครับ ถ้าเกิดมีการซีซีจะดีกว่านี้นะอย่างที่บอกเลยมันมีโอกาสที่จะโดนซีซีแล้วก็ทำ damage ได้นะครับโดนซีซีจนโดน damage ตายได้อยู่เออพูดผิดนะเมื่อกี้แล้วดูความเร็วของการซอยมันครับ damage เจ็ดพันดาวเดียว <laughs> ไม่ใช่คือแม่งโคตรเก่งเว้ยทุกคนผมแนะนำเลยแม่งเล่นโคตรมันนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตานี้นะตัวแท้งเขาแบบหนาๆเราก็ไม่ได้สนนะเพราะว่าเรามี จี เอส ด้วย โอเคไหมเห็นไหม <laughs> ซอยอย่างเร็วไอ้เคตีไวจัดเรียบร้อยนะครับ damage ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันยังยังดาวเดียวอยู่นะ แต่ว่าแม่งโคตรโหดเอ้ยคือแบบบ้าจัดเดี๋ยวเรามา roll กันต่อนะครับผมเก็บเงินมาได้ประมาณสามสิบบาทแล้วเราได้เคเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ขาดเคแค่ตัวเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเรียบร้อยนะครับเคสองดาวไปแล้ว <laughs> หวานเลยแบบนี้เออแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับการ position ของเซจูนี่นะเราพยายาม scout board คนอื่นบ่อยๆนะครับว่ามีใครวาง carry ไว้ตรงไหนแล้วเราก็จะเอาเซจูนี่ไปยืนตรงหน้าของไอ้ carry ตัวนั้นนะครับเพื่อที่จะให้เซจูนี่มัน stun นั่นเองนะนี่คือสำคัญเหมือนกันนะครับคือ stun ประมาณวิสองวิของเซจูนี่นี่คือมัน value มากๆนะครับแนะนำเลยควรจะทำนะ scout board ดูบ่อยๆนะครับอันนี้ผมก็พยายามส่องดูนะอันนี้เขาเอา carry ไว้ทางขวาซะส่วนใหญ่นะผมก็เลยจะเอาเซจูนี่ไว้นี่แหละทางขวานี่แหละ โอเคอันนี้ผมเจอวาล์วอีกชิ้นหนึ่งนะครับ Protector วาล์วผมก็น่าจะหยิบมานะเอาใส่ให้เซจูนี่นะครับเพื่อที่จะให้มัน cast ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองมันจะทำให้เซจูนี่เราเก่งมากยิ่งขึ้นนะเห็นไหมผมจะ scout นะครับดูว่าใครวาง carry ไว้ตรงไหนนะแล้วถ้าเกิดเขามีเรามีโอกาสเจอสองคนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดวางไว้สองข้างแบบเนี้ยเราก็ดูว่าบอร์ดใครเก่งกว่ากันนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยผมกลัวไอ้คนเลือดสิบเก้ามากกว่าผมก็จะ position เอาเซจูนี่ไปวางฝั่งเดียวกับไอ้ carry ของคนที่เลือดสิบเก้าเห็นไหมนั่นก็คือคนนี้เลยก็คือตรงเป๊ะเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเซจูนี่เราจะ stun ได้ไหมอย่างที่ผมพูดนะครับเห็นไหม ตรงเป๊ะเลยแล้ว stun ไปเรียบร้อยครับ carry เขา stun ไปหนึ่งวิถึงสองวินี่คือมัน value แล้วเว้ยแล้วมาดูเคเราคือตอนนี้ซอยยับซอยรัว ฟันยับยับเชื่อดูมันฟันดูดูความดูความโหดของมัน <laughs> คือเป็นโคตรเก่งอะเอ้ยมัน feel เดียวกับหก snipe ของเซตที่แล้วเลยทุกคนแนะนำเลยจริงๆ คือหลังจากปรับเซตมาเนี่ยผมยอมรับเลยว่ามันเล่นสนุกมากๆนะครับ มีหลาย comp ให้ลองเล่นเยอะมาก หลังจากที่ผมนั่งบ่นของ patch ที่แล้วมาว่า มึงมีให้เล่นเหี้ยอะไรน้อยจังวะ มีแบนซิก มีเวกเอ็กโซอะไรพวกนี้คือ comp ที่มันเล่นได้มันน้อยมากเว้ยของไอ้ patch ที่แล้วอะปรับอันนี้มาคือยอมรับเกมมันทำดีขึ้นจริง ๆ อันนี้นะครับอ่ะโอเค อย่างที่ผมบอกเห็นไหมเราก็พยายาม scout ดูว่าใครเอ่อมีคนที่เราจะเจอเอา carry ไว้ฝั่งไหนนะครับ โอเค ก็อันนี้คือเรามีโอกาสเจอ สองคนใช่ไหมก็ carry อยู่ฝั่งซ้ายนะครับไอคนที่คิดว่าบอร์ดน่าจะแข็งกว่านะ ผมก็เลยเอาเซจูหลบไปทางซ้ายนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอใครแล้วสรุปแม่งโยกหลบผมหมดเลยฮะไม่รู้ว่าเขาดู stream ผมอยู่หรือเปล่านะอันนี้ เหมือนจะใช่นะ เพราะว่าผมผมเห็นเขาไม่ได้มา scout ผมเลยเว้ยแล้วเขาหลบเซจูนี่ผม <laughs> ไม่รู้นะนี่ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่คือยังไงเคเราก็แบกเว้ยต่อให้เซจูมันไม่ได้ stun ก็เหอะชิวๆนะครับดูนะเห็นไหมฟันยับอะตัวแท้งสามลงสามดาวคือไม่ได้จะสนนะ damage เป็นหมื่น คือแม่งเก่งจริงทุกคนของจริงเลยอะเคตีไกลอะ <laughs> เล่นโคตรมัน แล้วก็น่าจะเหลือ สองคนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ โอเค เลือดละสองอ่ะกับเลือดเราที่เหลือประมาณ สี่สิบกว่าแล้วติดไฟอ่ะ หลังจากได้เคได้เคตีไกลมาคือ win streak ยาวเลยโอเคอันนี้เดี๋ยวผมเอ่อ cap board ไม่ใช่ cap board นะครับ cap รูปนิดนึงเอาไปทำหน้าปกของคลิปนี้แหละ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วฝั่งตรงข้ามกดยอมไปเลยนะครับ ก็ถือว่าจบไปนะตอนนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น comp เคตีไกลนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้ ถ้าเกิดเราได้ตา Rapid Fire มาแนะนำเลยสนุกมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะคำพูดคำจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุก donate ทุก member ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน